อีซูซุ Dmaxไดเรค นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ลูกเล็กนะครับ เอ่อ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเป็นเกียร์ ออล นิว นะครับ เกียร์ลูกใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารอบ สองพันห้าร้อย นะครับ ความเร็วรถจะอยู่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เรายังเป็นเกียร์ลูกเล็กอยู่นะครับ รอบเครื่อง สองพันห้าร้อย ก็วิ่งอยู่ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ค่อนข้างกินรอบเครื่องนะครับ เพราะเป็นเกียร์ลูกเล็กนะ โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าลูกใหญ่กับลูกเล็กรอบเครื่องจะต่างกันประมาณเท่าไหร่นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้เปลี่ยนเกียร์คอมเรียบร้อยนะครับ เป็นเกียร์ลูกใหญ่นะครับผม จากตอนแรกนะครับ รอบเครื่องจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ รถจะวิ่งอยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่าๆนะฮะ อันนี้ความเร็วมาอยู่ประมาณเกือบเกือบร้อยสิบนะครับ ครับ รอบเครื่องลดลงเยอะนะครับดูยาวๆนะครับไปที่ร้อยยี่สิบ